สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีแอร์อ้วนนะคะ รายการนี้หรือช่องนี้ที่จะทำนะคะ เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ การเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นการเลโอเวอร์นะคะ การให้ข้อมูล ต่างๆ แล้วก็การบอกเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ถือว่าเป็น EP แรกที่อยากจะตั้งใจแล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลายๆคนถามกันเข้ามาว่า มีเพื่อนนะคะในที่เรารู้จักเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยังไงการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็เลยคิดว่าอยากจะทำช่องขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะบอกเล่าประสบการณ์ สำหรับ EP นี้นะคะ EP แรกอยากจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นออแพร์นะคะ จากออแพร์สู่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ โอเค แล้วก็มาเริ่มรู้จักกันเลยดีกว่านะคะ อยากขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนละกันนะคะ ชื่อเล่นชื่อม็อบนะคะ ตอนนี้ก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกับสายการบินอันดับหนึ่งของประเทศอเมริกาค่ะ เล่าประวัติความเป็นมาก่อน ตอนแรกนะคะม็อบก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เรียนพวกล่ามภาษามือ มีความรู้สึกว่าการเรียนล่ามภาษามือเนี่ยมันเท่อะเข้าใจปะมันเท่ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเรามีภาษาอีกภาษาหนึ่งติดตัว มันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า เจ๋งดีเหมือนกัน จากนั้นก็แต่ว่าเรายังมีความฝันที่อยากจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยู่ แต่ด้วยความที่หนึ่งประเทศไทยอะเนาะเราอ้วน หน้าตาไม่ได้สวย แล้วก็ฟันไม่สวยเป็นสิว ภาษาไม่ได้เก่ง เราก็เลยแบบว่าพักความฝันนั้นไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งมี แม่ของเราเนี่ยไปดูรายการหนึ่งในทีวีอะนะคะ เป็นสถาบันหนึ่งติวเป็นอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาก็บอกว่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอ่ะไม่จำเป็นต้องสวย ไม่จำเป็นต้อง หุ่นดีไม่หมายถึงว่าไม่ต้องจำเป็นต้องแบบหุ่นดีแบบผอมอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องการคนที่มีทัศนคติที่ดี รู้จักการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า แล้วก็แบบไม่ว่าเกิดเหตุการณ์ emergency ต่างๆเนี่ยเราสามารถรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้ จากนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนความคิดว่าหรือว่าเราจะลองอีกสักตั้งหนึ่งดี จากนั้นเราก็อยู่ประมาณปี4นะคะ เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ประมาณปี4เราก็ ไป pre-screen กับสถาบันแห่งหนึ่งนะคะในกรุงเทพ เป็นสถาบันติวแอร์นี่แหละ พอไปเสร็จปุ๊บ คือเหมือนแบบว่าความฝัน คือเข้าใจปะเหมือนแบบว่าเฮ้ยความฝันที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นแอร์อะมันเหมือนแบบว่าโดนแตกสลายอีกแล้ว เขาเหมือนบอกว่าภาษาอังกฤษยังไม่ดีนะ ฟันไม่สวย หน้าเป็นสิว แล้วก็ อ้วนนะคะ ต้องไปลดน้ำหนักอีกประมาณ 15 กิโล คือแค่เข้าใจปะฉันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออทำไงดีอะความฝันมันต้องลดน้ำหนักอีก 15 กิโล แต่ฉันชอบกินอะฉันชอบกินหมูกระทะอะเออ ก็เลยคราวนี้ จากนั้นก็ออกมาเขาบอกอ๋อแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ย เรายังไม่มีประสบการณ์การทำงานด้านการบริการเลย เพราะว่าเราเป็นล่ามภาษามือ เราก็ต้องเราฝึกงานเกี่ยวกับคนหูหนวกอยู่ตลอดอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบไม่มีความ ประสบการณ์อะนะคะ ทางด้านการบริการลูกค้าอะไรประมาณนี้เขาก็พูด เราก็เลยโอเคทำยังไงดีเราจะได้สามารถที่จะฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วย แล้วก็ไปเรียนรู้วิถีชีวิตที่อยู่ต่างประเทศได้แบบราคาประหยัดโดยไม่ต้องแบบเสียเงินเยอะ เราก็เลยไปรู้จักโครงการหนึ่งก็คือโครงการออแพร์นะคะ ได้มาเรียนรู้มาใช้ชีวิตมาแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยที่เขาก็มีทุนการศึกษาให้ในการเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าเรียนสิ่งต่างๆที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไปสมัครสุดท้ายแล้วเราก็ได้ บ้านกับ host หลังหนึ่งที่อยู่มิชิแกน พออยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้อะเออด้วยความที่ เขาคาดหวังว่าเราจะต้อง เข้าใจทั้งหมด เออ ด้วยที่หนึ่งภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งไง แล้วก็ถนนหนทาง วิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆ ที่เรามาเราใหม่มาก เรามาอยู่กับประเทศที่มันใหม่มากๆ เราก็เลยไม่เข้าใจว่าเราจะต้องทำอะไร ขอบเขตการทำงาน อะไรยังไงต้องทำแบบไหนสุดท้ายเราก็เลย rematch เราก็เลยมาเจอกับอีกครอบครัวหนึ่งที่อยู่รัฐคอนเนตทิคัตนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ซึ่งครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวที่โอเคนะเราอยู่จนจบโครงการนะ เพราะเขาก็ถือว่าเป็นคนเอเชียเป็นคนจีนอะนะคะ แต่ก็เป็นคนจีนที่นิสัยดีนะ เออแล้วก็ ไม่เอาเปรียบเรา แล้วก็อยู่จนจบโครงการ หลังจากนั้นเราก็ได้มาพบกับสามีนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานจน แล้วก็อยู่กันมา แล้วก็ได้ใบเนาะได้กรีนการ์ดนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เราตอนนั้นอะมันช่วงโควิดแล้วสายการบินไหนก็ยังไม่เปิดรับเลย แต่ว่าเราอะยังมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นอยู่นะเรายังไม่ทิ้งความฝันนี้ จนสุดท้ายแล้วว่าเอายังไงดีเราก็เลยไป ทำงานร้านอาหารไทย เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์ด้านการบริการ บริการลูกค้า ไปทำงานอยู่ที่นั่นประมาณสัก 2-3 ปีได้อยู่นะ ก็ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่เสิร์ฟ take order ทำความสะอาดทำทุกอย่างอะไรอะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้แล้วเราคิดว่ามันคือประสบการณ์ที่เราจะได้รับนะคะ หลังจากนั้นโชคดีมากๆเลย แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตด้วยเดลต้ามาเปิดรับ เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะลองสมัครเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยากจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันจะได้ไหม เพราะก่อนหน้านี้ต้องเท้าความไปก่อนก่อนหน้านี้เราสมัครสายการบินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Emirates Qatar อะไรพวกเนี้ยนะคะมันไม่ได้เลยอะ่ะเพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักเราหุ่นเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ลองสมัครสายการบินอื่นๆนะคะในประเทศอเมริกาเนาะไม่ว่าจะเป็นสายการบินเล็กๆ เช่น Mesa Airlines SkyWest อะไรอะ Frontier อะไรพวกเนี้ย สมัครแต่มันก็ไม่ผ่านอะมันก็ไม่ผ่านเข้าไปสักที ไม่ผ่านไปจนถึงรอบสัมภาษณ์สักที อาจจะด้วยความที่เราหนึ่งไม่มีประสบการณ์นะคะสองไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการหรือแก้ไขปัญหากับscenario ที่เขาตั้งขึ้นมายังไง และสามคือเราไม่รู้แนวการตอบคำถามว่าสายการบินต้องการได้ยินอะไรต้องการอยากจะฟังอะไร นั่นแหละเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราไม่มันไม่ใช่หรือเปล่าเออมันไม่ใช่แบบอาชีพเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็มาเจอกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดลต้าเปิดรับอยู่นะมาช่วยเดี๋ยวเขาจะช่วยติวให้ เราก็เลยมาติวมาทำความเข้าใจว่าอ๋อโอเคการตอบคำถามของ Flight Attendant ของ Air Hostess เนี่ยต้องตอบยังไงบ้าง การใช้keyword ต่างๆ ในการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยพื้นฐานทั่วไปตามที่เราแบบเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย เราก็ได้มาเรียนรู้กับเพื่อนๆ จากนั้นก็ติดค่ะ ได้งานติดปีกกับ Delta Airlines นะคะ ถือว่าเป็นสายการบินที่ดีมากเราอ่ะไม่เคยทำสายการบินอื่นเลย เราอ่ะได้เดลต้าเป็นสายการบินแรก และก็คงจะเป็นสายการบินสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่ากว่าจะผ่านการ train ใช่ไหมเอาตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่สมัครเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบต่างๆ ที่เขามาวัดข้อสอบด้านจิตวิทยา ข้อสอบด้านcustomer service แล้วก็หลังจากนั้นก็ผ่านการสัมภาษณ์นะคะ ผ่านการสัมภาษณ์แล้วก็ไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเนาะก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะต้องทำเพื่อเป็นการวัดว่าเราอะทำงานเป็นกลุ่มได้หรือเปล่า มี skill ด้านการ communication ไหมทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นก็ผ่านการ train ซึ่งการ train เนี่ยก็โหดมากหลาย ๆ คนก็คงรู้อยู่แล้วไม่เพียงแต่สายการบินนี้นะคะ ทุกๆสายการบิน การ train เราต้อง train ตั้งแต่ เริ่มต้นเลยเราจะต้องรู้เครื่องบินทั้งหมด ว่าในณว่าสายการบินเรามีเครื่องบินอะไรบ้างนะคะสองเลยนะคะ เราจะต้อง train ที่จะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแน่นอน และการปั๊มหัวใจการช่วยเหลือผู้โดยสารในกรณีฉุกเฉินนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าพวก medical emergency ต่างๆ หรือ ในเรื่องของพวก emergency ต่างๆ เหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ land บนน้ำ land บนพื้นอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะต้อง เรียนรู้ทั้งหมด และก็เรียนรู้ที่จะ handle กับเหตุการณ์นั้นกับการรับมือกับเหตุการณ์นั้นให้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ทำอะไรอ่ะ หลังจากมันก็จะมี medical มี อาการเปิดประตูอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเรียนรู้ว่าในแต่ละเครื่องบินจะมีการเปิดประตูอย่างไรบ้าง เพราะในแต่ละเครื่องบินอ่ะก็จะมีการเปิดประตูที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมเปิดประตู ในกรณีฉุกเฉิน หรือเปิดประตูในกรณี ธรรมดา แบบเนี้ยมันก็จะเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันคือความรู้ใหม่ๆ ทั้งหมดเลยที่เราได้รับในการ train อะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ติดปีกนะคะได้ติดปีกนะคะทำงานกับ สายการบินที่ถือว่าเป็นสายการบินที่เราอะรู้สึกชอบสายการบินนี้มากเพราะเขาไม่คะเขารักพนักงานมากนะเขารักพนักงานเขาให้พนักงานแล้วก็สวัสดิการต่างๆเนี่ยมันให้รวมไปถึงพ่อกับแม่เราด้วยเดี๋ยว EP หน้า EP ต่อๆไปละกันเนาะเราจะมาเล่าว่า เป็นแอร์สายการบินเนี่ยมีได้รับอะไรบ้างมีสวัสดิการอะไรบ้างอะนะคะ แล้วก็ คือจริงๆอ่ะก็คิดอยู่นานพอสมควรนะคะว่าเราจะมาทำ YouTube ทำช่องอะไรแบบนี้ดีไหมเพราะว่าหนึ่งกลัวแบบว่าประเด็นดราม่าต่างๆแบบพี่พูดไม่ชัดเลยค่ะมีเสียงจุกจุกโอ้พี่ต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอ่ะคือฉันอ่ะไม่ได้เป็นคนที่พูดจาเพราะไงบางทีก็จะมีหลุดอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยพูดแบบ นะก็จะเป็นสไตล์แบบเนี้ยก็คิดอยู่นานพอสมควรแต่ด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแชร์ความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่เรามีอ่ะให้กับคนอื่นๆได้มีประสบการณ์เหมือนกันกับเราอ่ะแล้วก็อยากจะให้คนที่กำลังมีความฝัน ที่อยากจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ไม่ว่าจะคุณจะอ้วนจะเตี้ยจะผิวสีดำสีขาว ผิวสีแทน จะผมหยิกผมไม่หยิก คือไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอะ ประเทศอเมริกาเปิดรับให้กับคนทุกคนทุกชนชาติจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องแบบอู you จะต้อง IBM เท่านี้ สูงเท่านี้ เอื้อมแตะได้เท่านี้ you ถึงจะได้ มันไม่ใช่ มันไม่ได้วัดกันที่ตรงนั้น การเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน มันไม่ได้วัดกันที่รูปร่างหน้าตา สีผิว หรือความสูง มันวัดกันที่ คุณแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีแค่ไหน วัดกันที่ คุณถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน จะสามารถรับมือ จะสามารถที่จะมีสติและรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้ดีแค่ไหน มากกว่าที่จะมาดูกันที่รูปร่างภายนอกมาเขาดูกันที่ attitude อะเนาะดูกันที่ทัศนคติมากกว่า ดังนั้นอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ มีความฝันอยากจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ถ้าคุณมีความฝันไม่ต้องสนใจ และอย่าให้ใครหรืออะไรมาขัดขวางความฝันของคุณได้ อย่าให้ใครมาบอกว่า โอ๊ยก็เพราะว่าเธออ้วนอะเป็นไม่ได้หรอก flight attendant ก็เพราะว่าเธอเตี้ยเป็นไม่ได้หรอกเออพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ไม่ค่ะ ไม่ใช่ที่ประเทศอเมริกา แล้วหลายคนอาจจะถามว่า พี่คะแล้วหนูจะเป็นได้ยังไงคะแอร์ที่ประเทศอเมริกาหนึ่งเราจะต้องมีใบเขียวก่อน ใบเขียวก็คือ green card ใช่ไหมการที่เราจะมี green card ได้เนี่ย ก็มีได้หลักจากหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ green card นะที่เขาจะเปิดให้ทุกปีนะคะ จากทุกคนทั่วโลกก็ลองสมัครกันดู เพราะเพื่อนเพื่อนเพื่อนม็อบเองอะเพื่อนที่แบบว่าที่ใกล้ชิดกันเลยเนี่ย เขาก็ได้green card lottery จากgreen card lottery แล้วตอนนี้เขาก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแล้วเหมือนกัน หรือ2จากการแต่งงานนะคะ อย่างม็อบเนี่ยก็ได้ green card จากการแต่งงานนะคะ ก็พอหลังจากแต่งงานปุ๊บเราก็ทำเรื่องส่งเอกสารใช่ไหมแล้วเราก็สามารถที่จะสมัครงานได้นะคะ หรือ3เท่าที่รู้มาเนาะก็จะมีจากการ ทำงานใช่ไหมบางทีร้านอาหารสามารถสปอนเซอร์ให้เราได้หรือการทำงานแบบ เฉพาะอ่ะเออน่าจะพยาบาลหรืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจในข้อมูลตรงนั้นจริงๆนะแต่รู้ว่ามีจากที่ทำงานเนี่ยเขาก็สามารถที่จะสปอนเซอร์ให้ แต่ถ้าที่ทำงานสปอนเซอร์ให้เราก็มีความรู้สึกว่าก็ต้องทำงานปะวะใช่ไหมก็ต้องทำงานให้เขาปะเออ แต่ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับ ข้อตกลงของแต่ละคนว่าจะบอกอ๋อทำงาน5ปีทำงาน10ปี whatever แต่มันก็ยังสามารถที่จะ ทำความฝันเราให้เป็นจริงได้ แล้วก็หลายๆคนโดยเฉพาะที่บอกว่าอายุเยอะแล้วมีลูก แล้วก็เนี่ยแก่แล้วน่าจะทำไม่ได้ไม่จริงนะคะ ทุกคนสามารถเป็นได้ ทุกคนสามารถทำตามความฝันได้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า แอร์ flight attendant เนี่ย พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยนะ ไม่ใช่งานที่เหมาะกับทุกคน ใช่ใช่ถูกต้อง แต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นไม่ได้นี่ถูกไหมทุกคนสามารถเป็นได้ค่ะ เพียงแค่เรามีความตั้งใจ ความพยายาม แล้วก็มานะอดทน อย่างม็อบเนี่ยอดทนมาเกือบ10 12 13 ปีนะ กว่าจะได้ทำงานในฝัน เรามีการศึกษาข้อมูล ผ่านความแบบความนอยความที่เขาบอกเออเป็นไม่ได้หรอกค่ะ ต้องไปลดน้ำหนักก่อนนะ อะไรนู่นนี่นั่นแต่นะตอนนี้เราสามารถทำได้แล้ว เราสามารถทำความฝันของเราให้เป็นจริงได้แล้ว จึงอยากจะทำวิดีโอเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมีความฝันอยู่นะคะ ตั้งใจพยายาม ความฝันของคุณมีแต่คุณเท่านั้นที่จะทำมันได้ ม็อบไม่สามารถช่วยทำได้ พ่อแม่ทุกคนไม่สามารถช่วยให้มันเป็นจริงได้ แต่ทุกคนสามารถ support คุณให้คุณทำความฝันนั้นให้เป็นจริงได้สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวมาพบกัน EP หน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ยังคิดไม่ออก เพราะว่าวันนี้มีความรู้สึกว่า เออ ต้องพูดอะต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ ก็เลยอยากจะมาแชร์ในส่วนตรงนี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับรายการแอร์อ้วนนะคะ แอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกค่ะ บ๊ายบายค่ะ